ท่านผู้มีลัคนาราศีสิงห์จงตั้งใจฟังให้ดีเพราะเข้าพรรษานี้ไม่ใช่พรรษาธรรมดาแต่เป็นพรรษาที่แรงที่สุดในรอบเก้าปีสำหรับดวงชะตาของคุณดวงลัคนาราศีสิงห์เข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระวังสิ่งนี้ให้จงหนัก หนึ่ง ระวัง ปากพาสวยด่าคนผิดชีวิตเปลี่ยนเข้าพรรษานี้คำพูดของคุณคือดาบสองคมคนรอบข้างจะจับผิดง่ายเจ้านายอาจตีความผิด หรือลูกค้าอาจเข้าใจคุณไม่ตรงโดยเฉพาะในช่วงแรมแปดค่ำขึ้นสิบห้าค่ำของแต่ละเดือนในพรรษาจะมีเกณฑ์ปากแตกปากร้ายปากพัง ถ้าคุณพูดอะไรในอารมณ์จะย้อนกลับมาทำลายภาพลักษณ์ในทันทีเคล็ดลับ ให้งดพูดในวันที่หงุดหงิด หรือใช้คำว่าขอโทษให้บ่อยกว่าปกติจะช่วยล้างพลังลบจากปากสองระวังคนใกล้ตัวทรยศ ดาวอริกับดาวระนะเดินสวนกันในเรือนมิตรภาพลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ ถูกแทงข้างหลังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วน หรือแม้กระทั่งคนในบ้านถ้าคุณเคยไว้ใจเกินไปหรือเคยพูดอะไรลับหลังใครไว้ตอนนี้อาจย้อนกลับมาเป็นดาบทิ่มคุณเองโดยเฉพาะในช่วงสิงหาคมกันยายนดวงการถูกหักหลังสูง ต้องระวังทุกการเจรจาเคล็ดลับอย่าเซ็นอะไรคนเดียว ถ้าใครชวนลงทุนหรือมีสัญญาต้องให้คนที่คุณไว้ใจจริงๆตรวจให้อีกชั้นสามระวังหนี้กรรมจากอดีต จะมาตามทวงถ้าคุณเคยทำใครเจ็บเคยผิดคำพูดหรือทำบุญล้างกรรมไว้ครึ่งครึ่งกลางกลางในอดีตช่วงพรรษานี้คือช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรจะมาเยือนในรูปของปัญหาสุขภาพกระทันหันฝันแปลกๆหรือมีคนจากอดีตกลับเข้ามาบางคนอาจมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องหรืออดีตคนรักจนถึงขั้นเป็นคดีความเคล็ดลับไหว้พระเก้าวัดหรือถวายเทียนพรรษาให้เจ้ากรรมนายเวรในชื่อของตัวเองและแม่จะช่วยคลายแรงกรรมสรุปพิเศษ ลัคนาราศี สิงห์ในพรรษานี้ดาวรุ่งแรงมากแต่แรงแบบพุ่งชนเหมาะกับคนที่กล้าลุยกล้าตัดสินใจแต่หากยังกลัวยังลังเลยังใช้อารมณ์ดวงจะขาดทุนมากกว่ากำไร ระวังให้หนักในเรื่องคำพูดคนใกล้ตัวนี่กำดวงการงานชาวราศีสิงห์งานพุ่งแต่มาพร้อมแรงต้าน คำเตือนงานคุณกำลังจะพุ่งแรงสุดในรอบปีแต่แรงต้านจากคนรอบตัวก็จะมามากพอๆกันดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่เรือนวินาศในช่วงเข้าพรรษา หมายความว่าสิ่งที่คุณคิดว่าปลอดภัยจะกลับกลายเป็นหลุมพรางงานที่เกี่ยวกับราชการเอกสารข้อตกลงสัญญาจะมีโอกาส สะดุดกลางทางต้องเซ็นใหม่หรือมีคนทำผิดพลาดจนคุณต้องรับผิดชอบสำหรับคนที่ทำงานด้านบริการความคิดสร้างสรรค์งานพูดพรีเซนต์งานออนไลน์ช่วงนี้จะได้เวทีได้แสงแต่ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีเพราะคำพูดคุณจะเป็นภัยกับตัวเองระวัง โดนดึงงานไป หรือเพื่อนร่วมงานแย่งซีนโดยเฉพาะคนที่คุณไว้ใจที่สุดคำแนะนำเฉพาะทางอย่าปักใจเชื่อใครเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำรองแผน บี ทุกโปรเจกต์ไม่ควรรับงานเสริม ที่ไม่ถนัดเพราะจะมีเกณฑ์ทำฟรีเสียชื่อเสียสุขภาพจิต โอกาสทองที่ซ่อนอยู่มีลุ้น เปลี่ยนตำแหน่ง หรือได้โอกาสใหม่ จากคนที่คุณไม่คาดคิด ผู้ใหญ่บางคนที่เคยมองข้ามคุณจะเริ่มหันมาสนใจ แต่จะยังไม่ช่วยทันทีต้องแสดงผลงานให้เห็นชัดๆก่อน เคล็ดลับเสริมดวงการงาน ถวายดอกดาวเรือง หรือพวงมาลัยดาวเรืองให้ พระพรหม หรือพระปางห้ามญาติ ในวันพฤหัสบดีจะช่วยเปิดทางงานที่ติดขัด ดวงการเงินชาวราศีสิงห์ เงินมาไว แต่ก็ไหลออกแรง คำเตือน ดวงการเงินของลัคนาราศีสิงห์ในช่วงพรรษานี้เป็นดวง เงินร่วงเงินหลุดมือ แม้จะหามาได้ไวแต่เก็บไว้ไม่อยู่มีเกณฑ์เสียเงิน เพราะญาติพี่น้องหรือคนรักไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือหรือโดนยืมมีเกณฑ์เสียเงินกับของเสีย ดวงการเงินชาวราศีสิงห์ เงินมาไว แต่ก็ไหลออกแรง คำเตือน ดวงการเงินของลัคนาราศีสิงห์ในช่วงพรรษานี้เป็นดวง เงินร่วงเงินหลุดมือ แม้จะหามาได้ไว แต่เก็บไว้ไม่อยู่มีเกณฑ์เสียเงิน เพราะญาติพี่น้องหรือคนรักไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือหรือโดนยืมมีเกณฑ์เสียเงินกับของเสียของซ่องของที่ใช้แล้ว พังจะเจอค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าปรับ หรือค่าชดใช้บางอย่างที่คุณไม่ได้เป็นคนก่อโดยตรงช่วงที่เงินเข้าดี กลางเดือนกรกฎาคม ต้นสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสรับเงินก้อนคนที่ค้าขายออนไลน์ หรือเกี่ยวกับการพูด โปรโมท โฆษณา งานโปรเจกต์ระยะสั้น มีเกณฑ์ เงินเข้าติดมือ ช่วงที่ต้องระวังเงินหาย เงินหมดมือ หลังวันแม่ สิบสอง สิงหาคม จนถึงแรม แปด ค่ำปลายเดือน กันยายนดาวการเงินอ่อนกำลังเก็บเงินไม่ได้จะมีคนมาชวนลงทุนทำธุรกิจ หรือยืมเงินในช่วงนี้ อย่าให้ เพราะจะไม่ได้คืน คำเตือนเฉพาะทาง อย่าซื้อของหรูเพื่อปลอบใจตัวเองช่วงเครียด เพราะจะทำให้เครียดหนักกว่าเดิมระวังภัยจากบัตรเครดิตหรือใช้ก่อนจ่ายทีหลัง จนเกินควบคุมโอกาสทางการเงิน มีคนจะเสนองานพิเศษ หรือธุรกิจบางอย่างที่คุณไม่เคยทำแต่ให้ลองดู แค่ศึกษาไว้ก่อน ยังไม่ควรลงทุนทันที เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน นำเหรียญบาทเก้าเหรียญไปใส่บาตร ในวันอังคารหรือวันพฤหัสบดีแล้ว ตั้งจิตว่า ขอให้เงินทองอยู่นานๆไม่ไหลออกโดยเปล่าประโยชน์ สรุปคำเตือนพิเศษ ชาวราศีสิงห์ เข้าพรรษานี้ดวงลัคนาราศีสิงห์ไม่ได้แย่แต่ต้องใจเย็นและคิดให้รอบด้านกว่าทุกปี งานมาแรงแต่ศัตรูก็แรงพอกันเงินเข้ามาไวแต่รั่วได้ทุกทางคนที่รวยที่สุด ในพรรษานี้คือ คนที่รู้จักปฏิเสธ และจัดการความสัมพันธ์ได้ดี ลัคนาราศีสิงห์ ความรักและสุขภาพช่วงเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงความรักชาวราศีสิงห์ อย่ารักจนลืมรักตัวเอง ท่านผู้มีลัก นาราศีสิงห์เข้าพรรษานี้ต้องขอบอกตรงๆว่า รักไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ร้ายถึงขั้นพังดาวความรักของคุณในช่วงพรรษาปีนี้เดินหน้าถอยหลังสลับกันทำให้เกิดความสับสนหลายอย่างในใจคนมีคู่มีเกณฑ์พูดกันคนละเรื่องเหมือนต่างฝ่ายต่างต้องการสิ่งที่อีกคนไม่เข้าใจความสัมพันธ์บางคู่อาจรู้สึกห่างทั้งที่อยู่ใกล้ และเกิดคำถามว่า เรายังรักกันอยู่ไหม หากมีปัญหาเก่าๆที่ไม่เคลียร์มันจะผุดขึ้นมาอีกครั้งในช่วงปลายกรกฎาคม กลางสิงหาคมแบบไม่ให้ตั้งตัวคนรักจะอ่อนไหวเป็นพิเศษ โดยเฉพาะฝั่งที่เป็นผู้หญิงจะรู้สึกเหมือนคุณไม่สนใจแม้คุณจะยุ่งเรื่องงาน คำเตือนพิเศษอย่าหนีปัญหาด้วยการเงียบเพราะดาวพุธในเรือนสื่อสารบอกชัดว่า ความเงียบของคุณคือการประกาศสงครามถ้ามีมือที่สามหรือแอบคุยกับใครระวังเข้าพรรษานี้ดวงจับได้แรงมากและจะจบแบบไม่เหลือหน้าเคล็ดลับพาแฟนไปทำบุญไหว้พระห้าวัดในวันพระใหญ่หรือถวายคู่ดอกบัวในนามของคนรักจะช่วยลดแรงกระแทกของดวงแตกคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาช่วงกลางเข้าพรรษาโดยเฉพาะผ่านทางออนไลน์หรือการเดินทางแต่ต้องระวัง เพราะบางคนมาไวไปไวบางคนดูดีแค่เปลือกนอกระวังไป ชอบคนที่มีเจ้าของแล้วโดยไม่รู้ตัวหรืออะ นี่ก็ฝ่ายอาจปิดบังสถานะคำแนะนำถ้าเจอคนใหม่ ในช่วงพรรษานี้อย่าเพิ่งเทใจเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองคุยแบบเพื่อนสักระยะก่อนดาวคู่ของคุณยังไม่แข็งพอจะผูกพันระยะยาวตอนนี้ต้องใจเย็นดวงสุขภาพพรรษานี้อย่าท้าทายร่างกาย คำเตือนแรงๆดวงสุขภาพของลัคนาราศีสิงห์ในพรรษานี้อยู่ในภาวะสะสมความเครียดโดยไม่รู้ตัวมีเกณฑ์จะล้มป่วยจากความเหนื่อยล้านอนไม่พอ หรือละเลยสัญญาณเตือนของร่างกายโรคภัยที่ต้องระวังระบบทางเดินอาหารท้องอืดท้องเสียแสบท้องลำไส้แปรปรวนภูมิแพ้และระบบทางเดินหายใจ คัดจมูกไอเรื้อรังหรือหายใจไม่สะดวกตอนกลางคืนออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดไหล่นั่งนานเกินไป ความเหนื่อยสะสมคุณอาจรู้สึกว่าร่างกายโอเคแต่จริงๆแล้วมีแรงตกหล่นพรรษานี้ควร พักมากกว่าทำ โดยเฉพาะวันพระอย่าทำงานหนักเกินตัว สัญญาณเตือนสำคัญฝันแปลกๆหรือฝันเห็นญาติที่เสียไปแล้ว อาจเป็นสัญญาณของภาวะพลังตกต้องพักหากรู้สึกเบื่อชีวิตหรือหมดไฟกระทันหัน นั่นคือสัญญาณจากจิตเตือนให้หยุดพักใจเคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพถวายสังฆทานยาหรือชุดปฐมพยาบาลในวันพระโดยตั้งจิตว่าขอให้ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยในพรรษานี้บทสรุปความรักสุขภาพแบบทักแรงความรักถ้าใจร้อนจะพังเองกับมือ ถ้าใจเย็นจะมีโอกาสพัฒนาสุขภาพร่างกายคุณจะไม่ทนเหมือนเดิมอีกแล้วต้องใส่ใจตั้งแต่วันนี้สรุปดวงลัคนาราศีสิงห์ เข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงแรงต้องใจเย็นดวงเด่น ต้องไม่ลืมตัว การงานพุ่งแรงแต่แรงต้านแรงไม่แพ้กันมีโอกาสเลื่อนขั้นได้รับโปรเจกต์ใหม่ หรือเจอโอกาสดีแบบไม่คาดคิด แต่ให้ระวังเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลัง หรือผู้ใหญ่จับตามอง งานที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาหรือดีลสำคัญต้องอ่านให้ละเอียด อย่าลงนามแบบรีบเร่งเคล็ดลับ สวด พาหุงมหากา หนึ่งจบก่อนเริ่มงานใหญ่ จะช่วยป้องกันพลังลบจากคนรอบตัวการเงิน เงินเข้าไวแต่ไหลออกไวกว่าเสี่ยงเสียเงินกับคนใกล้ตัว เช่นคนรักญาติหรือเรื่องไม่คาดคิด เช่นค่ารักษาค่าซ่อมโชคเล็กมีโชคใหญ่ พอมาแต่เก็บไม่อยู่ถ้าไม่วางแผนกซื้อของฟุ่มเฟือย ที่ไม่จำเป็นเพราะมีเกณฑ์รูดแล้วเครียดเคล็ดลับ ใส่บาตรด้วยเหรียญเก้าเหรียญในวันอังคารหรือวัด หานพฤหัสเพื่อเรียกเงินกลับเข้ามาความรัก คนมีคู่ต้องสื่อสารให้มากกว่าเดิมความรักมีจังหวะครุขระเข้าใจผิดง่าย ต้องพูดกันดีๆอย่างเงียบใส่กันคนรักจะเปราะบางอ่อนไหว และเข้าใจผิดเก่งมากคนโสด ระวังเจอคนมีเจ้าของหรือเจอแค่ผ่านทางอย่าเพิ่งเทใจถ้าเพิ่งรู้จักเคล็ดลับ ถวายดอกบัวคู่ในวันพระตั้งจิตขอให้เจอคนจริงใจหรือรักมั่นคงสุขภาพ เหนื่อยล้าแบบไม่รู้ตัวพักผ่อนให้มาก ระวังโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารภูมิแพ้หายใจไม่สะดวก หรืออาการปวดเรื้อรังอารมณ์เหวี่ยงง่ายนอน ไม่สนิท หรือเบื่อชีวิตคือสัญญาณว่าร่างกายเริ่มไม่ไหวเคล็ดลับ ถวายสังฆทานยาหรือเวชภัณฑ์ในวันพระช่วยลดเคราะห์ทางกายสรุปคำทำนายพิเศษเข้าพรรษานี้ลัคนาราศีสิงห์คือผู้แบกพลังดวงชะตาไว้เต็มหลัง ถ้าใช้สติดวงจะเปลี่ยนเป็นโอกาสแต่ถ้าใช้อารมณ์ดวงจะชนทุกอย่างที่ขวางทาง